มีใครไม่ชอบเงินบ้าง ถ้าคุณชอบหรือรักเงินควรคิดแบบนี้ ให้มองเขาเป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่มีความคิดอารมณ์ ความรู้สึก แล้วก็ความตั้งใจ เงินบางประเภทเนี่ยชอบอยู่ร่วมกับคน บางประเภทก็ชอบอยู่แบบหลบซ่อนไปทั้งชีวิตเลย เงินแต่ละประเภทเนี่ยจะกระจัดกระจายไปตามที่ที่ตัวเองชอบ แล้วก็มาอยู่รวมตัวกันตามกระแส เงินน่ะจะชอบอยู่กับคนที่ยอมรับในคุณค่าของตัวเอง แล้วก็จะพาความวายวอดเพื่อมาแก้แค้นคนที่ชอบใช้จ่ายอย่างสะเพร่าสุรุ่ยสุร่าย พอรวมเงินก้อนใหญ่ได้เมื่อไหร่ก้อนนั้นก็จะหายไปในพริบตาต่างจากเงินที่คอยอยู่เคียงข้างแบบมีดอกเบี้ยให้ แล้วก็คอยดูแลเจ้าของเป็นอย่างดี บางคนรักเงินมาก เก็บซ่อนไว้แต่ในบ้าน ถ้าเงินที่ถูกขังไว้มีโอกาสหลุดลอยออกไปเมื่อไหร่ ก็จะบอกกับเพื่อนๆเงินว่าเจ้าของบ้านนี้เป็นคนขี้เหนียวเหลือเกิน อย่ามาอยู่ด้วยกันเด็ดขาดเลยนะ เงินจะไม่ชอบช่วยเหลือคนที่ไม่เคารพตัวเองให้กลายเป็นเศรษฐีหรอกค่ะ เงินนะจะถูกใช้ไปในที่ดีๆกับสิ่งที่มีคุณค่าเท่านั้น เงินนั้นนะจะซาบซึ้งที่ได้รับการดูแลอย่างดี แล้วก็จะยิ่งชักชวนเงินสกุลอื่นๆมาหาเจ้าของ แต่ในทางกลับกัน หากเจ้าของเงินนั้นใช้เงินไปกับการพนันร้านเหล้าหรือสิ่งอบายมุขต่างๆ เงินก็จะทอดทิ้งเจ้าของไปอย่างไม่ใยดีค่ะ คุณพร้อมที่จะดูแลและเคารพเงินของคุณหรือยังหากคุณเคารพเงินตั้งแต่วันนี้เงินน่ะจะลบลืมทุกอย่าง แล้วก็ยอมเคารพคุณอีกครั้ง ฉะนั้นขั้นแรกคุณจะต้องยอมรับก่อนว่าเงินน่ะคือคนคนหนึ่งค่ะ มองเงินให้เป็นเหมือนเพื่อน ปฏิบัติต่อเขาอย่างดี แบ่งปันมิตรภาพดีๆให้ ซึ่งเมื่อเงินเนี่ยเริ่มประทับใจในตัวคุณนะ ท่าทีของเงินก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่าอย่าใช้เพื่อนคนนี้เกินตัว หรือว่าแค่ใช้เพื่อการโอ้อวดเท่านั้นไม่โอเคค่ะ กฎก็คือพาเขาไปอยู่แต่ในที่ดีๆ แล้วก็รู้ว่าเขามีประโยชน์ยังไง มีค่ายังไงกับคุณ แล้วเขาเนี่ยก็จะช่วยปกป้องคุณกับคนที่คุณรัก ยิ่งเขาได้รับการดูแลจากคุณมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งเรียกเพื่อนๆเขาอะมาเยอะๆให้มาอยู่กับเจ้าของอย่างคุณถูกต้องค่ะ เรากำลังพูดถึงเงิน ตามทัศนคติของคุณจิมคิม จากจงคบค้ากับความร่ำรวย